ครับผมก็
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่บ้าน
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน
เอาน้องปันปันแล้วกัน
น้องปันปันนะครับ ที่น่ารักน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับก็ เราก็ รอใช้แรงงานต่อไปนะครับ
แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้ก็จะทำอะไร
เจรนายหิน
จะเจรนายหินนะครับ ก็อันดับแรกนะก็อย่าเลยเดี๋ยวเจ็บมือ นะครับ
โชว์หน่อย
ไม่ดีหรอก ใช่ครับ มันเจ็บมือครับ
เผื่อได้เพชรนะเว้ย
ไม่เป็นไรครับ มือหักแล้วไม่คุ้มกับเพชรครับ
เข้าไปดู กัน
ตามสบายครับ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวชุดหนึ่งเดี๋ยวคุณนายแชมป์เข้ามาไง
อันนี้นะ แล้วก็ใช่เอาไว้ให้คุณนายแชมป์ใช่ถูกแล้วเออไปเอามานั่งกันเอามานั่งเลย
เนี่ยสั่งสั่งไว้เผื่ออีกชุดหนึ่ง สั่งมาเอานั่งเอาคุณแม่คุณแม่เอาคุณแม่เชิญ
เอาน้ำหวานล่ะน้าเสล่ะน้องปิ่นไปบอกปันปันมาเร็วไปบอกป๊าป๊ามาเร็วบอกไม่มีใครกล้ากินถ้าป๊าป๊ากับหมาม้าไม่มาเร็ว
เอาคุณแม่นั่งฮะ เออเจ้าของบ้านไม่มากินไม่มีใครกล้ากินได้เนี่ย
เออ
พนักงานทำแป้ง รู้สึกว่าจะบอกว่าช่างมัน แข็งบ้างเละบ้างก็ช่างมัน
เอามามามาเธอเข้ามานะมามากินด้วยกันเห็นไหม เอาเลยเอาเลย
ครับ
สาธิต หนุ่มๆสาธิต
อ้าวฟิวจะสาธิตวิธีกินครับ
ใช่
เออสาธิตสาธิตอ่ะ
การ
เอาสิ
ไปสู้
สาธิตแล้ว
ไม่เหรอ
เอาสาธิตสาธิตเอาเชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญ เชิญอ่ะอีกมา
มาช่วยเร็วอะ
พี่บวชอยู่ครับ
อันนี้คือ
เอสองคนก็เป็นถ้วยหนึ่งสองคนก็เป็นถ้วยหนึ่งส่ง
แป้ง
แล้ว
มาทางนี้ถ้วยหนึ่งลูกเออเออสองคน
ก็แป้งนี่
วิธีวิธีกินวิธีกิน
ทานด้วยกันสองคนทานด้วยกันเออ เออมาเออมาทางนี้เออ
ขอบคุณครับ
ก็ใส่เข้าปากแล้วนะ
เออ ไป
อ่าอ่าอ่า
ไปทางนี้ไปทางนี้ก็ได้อ่ะแม่
เอาผสมผสมผสม
ผสมผสมผสมก็
ใครจะกินข้าวจี่เขาละ
เอาแป้งวางไว้
ไปอ่ะน้องอ่ะก้านตองอ่ะเอาไป
แล้วก็เอาหมู
ฮะ
ไม่ใส่หมูได้ไหมครับ
เออ
ไม่ใส่หมูก็ไม่อร่อยไง
มันจะล้มนะลูก
โน
เออ
นะครับ
ช่วยน้องนะเออไป
สนสนใจหน่อย
ไม่ไม่สนใจไม่สนใจ
แล้วเรานั่งไปนะ
ก็แล้วก็ใส่ผักใส่อะไรตาม
ไอ้ไอ้ไอ้นั่งอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะไอ้ตอนยืนนี่มัน
อัธยาศัยแต่ไม่ใส่
แต่
อยู่ตรงนี้นะคุณพี่พอนั่งขึ้น
ก็ได้
ไม่ไม่ไม่กินผักเหรอ
ไปโอ้โหท่าต้องต้องพยายามนั่งแบบนี้
กินกินกิน
อ๋อเหรอ
นะคะเนี่ย
แต่ใส่น้ำจิ้มก่อนไง
ใช่เนี่ยเรา
จริงอ่ะ
จริงจริงจริง
ก็นั่งแล้วเราก็เราก็ทำแบบนี้เราก็
ก็ไม่ใส่ทีหลังดิ
ไม่รู้แล้วแต่คน
นั่งแบบนี้นะคะ
ลำบากมากใส่ทำไม
ไอตอนยืนก็โอเคนะคุณพี่เออมันไม่เดินได้นะคะ
ตามนี้
ผักผักอะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะผัก
แล้วก็เมย์สวย
เฮ้ย
เขาเรียกว่าผัก
ไหมลูก
เซเว่นเขามาขายต้องไปซื้อร้านธรรมดา
กาดหอมแล้วกัน
ใช่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมวันนี้เขาไม่ขาย
มันรู้จักความ
วันนี้วันนี้เขา
ใช้
ก็ผักสลัดก็ผักกาดหอมไหมล่ะ
ไม่ขาย
ไม่กลางวันเขาไม่ขายนะเซเว่น
แล้วก็
ใช้คนไม่กินแล้ว
ขั้นตอนที่ทุกคนทำเป็นจะเข้าปาก
เอาก็ต้องซื้อที่โลตัสสิมันขาย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
ไม่
ดูไม่ทันอ่ะขออีกรอบได้ไหม
ร้านธรรมดาร้าน
ปึ้งเหรอ
เอาเหรอ เนี่ยถ่ายรูปแล้วหวานไว้เนี่ย
ไหนว่าไม่ให้กินโออิชิไงครับ
ไม่อันนี้น้าหวานซื้อมาต่อไปกินอิชิตันนะกินอิชิตันนะ
อันนี้ก็ของเหลือไม่ไม่รีบกิน
อันนี้มันของตกค้างรีบกินอ่ะใช่ไหมอ่ะ ผ่านยังไม่ขึ้นเลย อันทางนี้เติมหรือยัง
อันนี้ เย็นๆมากินเนื้อย่างแซมสกู๊ปครับ
วันนี้ก่อนดูหนัง
ดูใครให้ก่อนวันนี้
ก็แกไง
โอ้ก็สักแก้วไหมแล้ว มันจูจูจูอะไรนี่
มันมานี่ไปยุ่งอะไรกับพี่บัวหลง สงสัยนะมันเตรียมไว้เลยว่ามันจะตกเลขนี่ตก
เอาแล้วมึงโบโล
เอามาทำอะไร
ได้กินไข่พญานาคแน่
เอาให้กินค่ะ เอาให้กินค่ะ
โอ้กินไม่หมดนะเนี่ยต้องแบ่งเพื่อน
ตามสบาย เสียใจน้องเขา
ไม่เสียก็กินลูกเดียวไง
น้องเขาอุตส่าห์ไม่ต้อง
วิศวะสอบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อยากรู้ว่าถ้าปอโทเนี่ยเกียรตินิยมเนี่ยต้องเกียรติอะไร
ไม่มีอ่ะไม่มีเกียรตินิยม
บอโตไม่มีเกียรติ